สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ในการยืนยันบัญชีใน ShopBack ค่ะ เพื่อทำการถอนเงินผ่าน ShopBack นั่นเองนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมาบอกกันแบบละเอียดเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะรู้วิธีนะคะในการยืนยันบัญชี ShopBack นะคะเพื่อให้เราเนี่ยทำการถอนเงินจาก ShopBack ได้แล้วเนี่ยเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สมัครตัว ShopBack เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับโบนัสได้เลยนะคะ 50 บาท ที่สำคัญนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยตัว ShopBack นะคะเขายังมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะทุกคน โดยถ้าเรานะคะมีการซื้อสินค้านะคะผ่านทาง ShopBack นะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อสินค้าใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับเงินคืนค่ะทุกคน ซึ่งเงินคืนตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยช็อปช็อปช็อปไปช็อปมานะคะ แล้วได้เงินคืนเนี่ยจนครบ 150 บาทเนี่ยเพื่อนๆนะคะก็จะได้รับโบนัสกันไปด้วยค่ะ เพิ่มอีก 200 บาทเป็นโบนัสต่อที่ 2 นั่นเองค่ะทุกคน โดยในโบนัสต่อที่ 2 นี้นะคะเขาจะมีเงื่อนไขตามนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆเนี่ยสมัครผ่านลิงก์ชวนเพื่อนนะคะของพลอยเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนที่2นะคะก็คือเพื่อนๆเนี่ยมีเงินคืนนะคะที่ถูกอนุมัติเนี่ยครบ 150 บาทนั่นเองค่ะทุกคน โดยถ้าใครนะคะทำเงินคืนจนครบ 150 บาทนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็คงมีคำถามว่าเอ้ยแล้วฉันจะต้องถอนยังไงล่ะ โดยวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมาบอกวิธีการถอนเงินเพิ่มเติมนะคะแล้วก็การเพิ่มบัญชีธนาคารกันเพิ่มด้วยค่ะ เราไปดูนะคะวิธีการถอนเงินแล้วก็เพิ่มบัญชีกันเลยค่ะ ไปดูกันได้เลยสำหรับการเพิ่มบัญชีนะคะ เพื่อทำการถอนเงินนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยพลอยแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายตอนที่เราได้เงินคืนอะไรกันนะคะ เราก็จะต้องมาเพิ่มบัญชีธนาคารอยู่ดีเนาะโดยขั้นตอนนะคะเพื่อนๆก็ง่าย ๆเลยนะ ถ้าใครอยู่ที่หน้าหลักแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยไปกดที่คำว่าบัญชีได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าถอนนั่นเองค่ะ โดยถ้าเรานะคะจะตั้งค่าบัญชีนะคะ การรับเงินเนาะเราเนี่ยจำเป็นจะต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์กับยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเรากดยืนยันตอนนี้ไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเนี่ยอย่างอันนี้นะคะพอเนี่ยยังไม่ได้ทำการเพิ่มอีเมลนะคะเพื่อนๆนะก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าเพิ่มอีเมลตรงนี้นะคะ กดลูกศรไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยยืนยันผ่านมือถือก่อนเนาะเราก็กดคำว่ายืนยันผ่านเบอร์มือถือไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราเนี่ยก็รอรหัส OTP นะคะ เด้งเข้ามานี่นะคะ แล้วเราเนี่ยก็กดยืนยันไปได้เลย และเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยทำการตั้งค่าอีเมลค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆนะคะ ก็ใส่อีเมลของเราไปได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆพอเรานะคะใส่อีเมลอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็กดคำว่า confirm ได้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ และเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทำการยืนยันอีเมลอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆนะเพื่อนๆเนี่ยก็ กดเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ติ๊กที่ Gmail ของเราได้เลยนะคะ หรือใครเป็นอีเมลก็ติ๊กไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ พอเรากดถัดไปนะคะ รหัส OTP เนี่ยจะถูกส่งไปที่ตัว Gmail หรืออีเมลของเรานะคะ เพื่อนๆก็นำรหัสมากรอกตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเรายืนยันรหัส OTP เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเราเนี่ยค่ะก็จะสามารถนะคะยืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะทำการยืนยันข้อมูลนะคะ ทุกส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้นะคะเราไปตั้งบัญชีการชำระเงินกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อให้ ShopBack นะคะจ่ายเงินให้เรานั่นเองนะคะทุกคน โดยขั้นตอนนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าถอนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยมีการเพิ่มปลายทางการถอนเงินนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆกดคำว่าเพิ่มไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเพิ่มนะคะ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเพิ่มบัญชีธนาคารค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆนะคะ ก็เพิ่มบัญชีธนาคารไปได้เลยนะคะ โดยกดบวกตรงนี้นั่นเองนะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกบัญชีธนาคารได้เลยค่ะ เป็นบัญชีที่เราต้องการให้เงินถอนออกนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็กดเลือกบัญชีตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเรานะคะกดเพิ่มบัญชีนะคะ ธนาคารที่เราต้องการเลือกแล้วนะคะ ทุกคนเขาเนี่ยจะมีให้เรานะคะ เพิ่มชื่อตามบัญชีนะคะ ก็คือชื่อบัญชีธนาคารของเราอะค่ะ ก็คือเหมือนเป็นชื่อนามสกุลของเรานะคะ เอามาใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคารค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆกดที่คำว่าบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะทำการยืนยันนะคะ เลขบัญชีอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเขาเนี่ยจะบอกให้เรานะคะโปรดไปยืนยันนะคะที่อีเมลของเราอีกหนึ่งครั้งนะคะ มันก็คืออีเมลที่เรามีการยืนยันเมื่อสักครู่ค่ะเพื่อนๆเป็นการยืนยันบัญชีธนาคารนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ไปเข้า Gmail นะคะ กดยืนยันบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะไปยืนยันใน Gmail เรียบร้อยนะคะ บัญชีเนี่ยก็จะขึ้นว่ายืนยันแล้วนั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ วิธีการเพิ่มบัญชีเพื่อรับเงินจากตัว ShopBack นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็มาสรุปให้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะที่สำคัญนะคะโบนัสพิเศษของเขาเนี่ยอยากจะย้ำกันไว้นะสำหรับใครนะคะที่ช็อปนะคะเราได้เงินคืนเนี่ยครบ 150 บาท ก็จะได้รับโบนัสเพิ่มไปอีก 200 บาทด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเพิ่มบัญชีธนาคารนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราได้เงินคืนนะคะ เราก็จะต้องถอนเงินนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะได้รับนะคะเงินคืนจาก ShopBack แล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเอาขั้นตอนมาบอกกันแบบละเอียดมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเองนะคะก็สามารถทำตามพลอยกันได้เลยนะ โดยถ้าใครนะคะอยากสมัครแอปพลิเคชัน ShopBack นะคะก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับโบนัส 50 บาทกันนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย